สวัสดีครับ เรามาเรียนรู้ภาษามือ กับคำศัพท์ภาษามือง่ายๆ ที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ภาษามือน่ารู้ บายโรงเรียนโสตศึกษาปานเลิศจังหวัดลพบุรี เวลา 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 เช้า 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 กลางวัน กลางวัน หรือเที่ยงวัน บ่าย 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 เย็น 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 ค่ำ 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 กลางคืน หรือมืด กลางคืน หรือมืด ตลอดคืน หรือทั้งวัน ทั้งคืน เที่ยงคืน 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 ยี่สิบสี่ชั่วโมง หรือตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง